ยังติดกับชื่อรายการอยู่เลยอ่ะอ๋อเออ
กีฬาในวงเล่า
เรามีรายการแล้วนะที่
ไม่งั้นก็ก็ทับศัพท์เป็นภาษาอังกฤษเป็นแบบคาราโอเกะไง
เค อี อี
ขี้ลา
เออกีฬา
ในวงลาว
นี่ได้ดูไทยอิรักปะดูอัพรูปอยู่
ดูดิดูดู ในรูปอะมีมีอิสมาอิล
เบอร์สาม แล้วประเด็นคือเมื่อคืนเพิ่งเข้าไปดูในในในพันทิป
ทำไมคะ
เออ
ก็กำลังคิดอยู่ว่าที่พี่เดียพูดถึงอ่ะไม่ไม่เห็นใครแม่งมีมาแชร์เลยเลยวะ
เม
เข้าไปดูในพันทิป
เยอะไหม
มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่เรากำลังพูดถึงนี่คือนักกีฬาของอิรัก
เบอร์สาม
เบอร์สาม
ฉันแพ้ให้เธอ
ให้เธอทุกทาง โออิรัก แต่ว่าที่เราคุยกันเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นเรื่องแค่ฟุตบอลไง
เออ
มันเสมอเสมอเราดีใจเราเข้ารอบ
คืออ่ะใช่คือไทยเข้ารอบเป็นที่หนึ่งเข้าสิบสองทีมสุดท้าย
อืม ค่ะ กี่ปีในรอบกี่ปี
ในครั้งล่าสุดคือปีสองพันสองอ่ะ
สองพันสองเฮล
ไม่ใช่ นี่กีฬาจะได้เรื่องไหมเนี่ย
อื
อันนี้คือ
ม
เข้าได้แล้ว
ค่ะ
รอบสิบสองทีมก็จะเข้าไปเจอเสือสิงห์กระทิงแรดเกาหลีใต้ญี่ปุ่นเกาหลีเหนือซาอุอิหร่านคือหินทั้งนั้นน่ะเจอใครก็ยาก
อืม เห็นเขาเริ่มเหมือนทำไอ้นี่มาทำวิเคราะห์เหมือนทำวิจัยอะว่าใครจะได้อยู่โถไหน
อ่ะใช่
ไทยนี่ประมาณโถห้าโถหกใช่ปะ
สุดท้ายแน่นอน
นั่นหมายความว่าเราก็จะไปเจอตัวแม่ตัวพ่อ
ถูกเพราะแรงกิ้งเราห่วยสุด
อืม อ๋อ
ร้อยกว่ายังไงเราก็
อ่ะอันนี้เราคุยกันตรงๆ ว่า ranking เราห่วยสุดในบรรดาทีมเอเชีย
ใช่ ถูก
ใช่ไหม
เรากำลังเรากำลังพัฒนาขึ้นมาคุณขำอะไร
ใช่ คุณขำอะไร
อิสมาอิล
อะไรอ่ะอิสมา
ไม่
เขานามเขานามสกุลอะไร
ไม่รู้จะไม่ได้ทีมชาติเบอร์สามแต่ถ้าแข่งข้างในเขาเบอร์สิบห้า
อ๋อ
โอ้โห
นี่ตอนทำงานอ่ะ ตอนนี้ทำเที่ยงรายวันหรือทำอะไรอย่างเงี้ยรายการอยู่ที่ช่องวันอ่ะขยันเท่านี้ป่ะ ในในวันนี้พี่มาเป็นแบบเออแขกรับเชิญ เทปแรกสเปะสปะ
เป็นแขกรับเชิญตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไม่รู้เลย
เออนี่มันเป็นแขกรับเชิญเหรอ
ไม่มีตังค์ให้ด้วยนะ นี่พี่รู้ป่ะตากล้องนี่ไม่ได้ตังค์
อ้าว
นั่งรถเมล์มาเองด้วย
เออ
แล้วแล้วยังไงไทยอิรักกลับมาก่อน
เอากลับมาอ๋อนี่ออกนอกเรื่องไปนานมาก
เดี๋ยว ไปถึงไหนอ่ะ
ไม่แต่ว่าสิ่งที่ขโมยซีนเรื่องของการเข้ารอบ
อืม ใครคะ
คนพากย์วันนั้นเนี่ยคนพากย์คือพี่บิ๊กจ๊ะ
ค่ะ
กับพี่ปูเป้
อืม คือสิ่งที่เห็นในโซเชียลเยอะมาก คือคำว่านักพากย์น่ารำคาญ
อืม
เราพูดในแง่ว่าเราไม่ได้เป็นคนพูดแค่สองสามคนแต่ว่าในกระแสโซเชียลเนี่ย
อ่า เราเห็นแล้ว
คน คนพูดถึงเยอะมากแต่พูดได้เหรอ
ใช่
ช่องวันไหนทอดสดนะ
ช่องวันดึงสัญญาณมาเฉย
ช่องวันช่องวันเขาก็ดีของเขาอยู่
อ๋อ
ๆใช่ไม่เกี่ยว
แล้ว ใช่เสียงดังไม่ไม่
เฮ้ยไม่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับหน้าที่การงานหรอกพูดได้ พูดได้พูดได้
<laughs>
เอาอะไรมามั่นใจ
คือเอานี้ต้องปกติแล้วเนี่ยเวลาพี่บิ๊กจ๊ะเขาพากย์บอลต่างประเทศหรือบอลไทยเนี่ยเขาส่วนมากเขาจะเป็นหลักอยู่แล้วแล้วนี้นักพากย์อีกคนนึงเนี่ยก็จะมักเป็นคนคอยเสริมเรื่องข้อมูล
อืม ค่ะ อืม เสริมเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยแบบเอามาสร้างสีสัน
เหมือนสมมติคุณเป็นคนพากย์หลักสิ
ค่ะอุ้ยจับผู้ชายจับมือ
ไม่ใช่
อ๋อน้องน้อง
สมมติคุณเป็นคนพากย์หลัก มาเล่า ภาคภาคภาคสมมติบาซ่าบาซ่าอ่ะ
อ๋อตอนนี้นะคะบาอ่าเมสซี่นะครับส่งกลับหลังไปให้ปีเก้ปีเก้ส่งคืน
เออ เออ
หลังปวดเราก็มียาแก้ปวด อ๋อ
อ่า
อ่าสมมติผมเป็นคนเสิร์ฟผมก็จะบอกว่า
โอเคเลโอเนลเมสซี่นะโอ้โหคุณส่งบอลสวยมากไปถึงอิเนียสตาที่ไม่มีผมแล้วอิเนียสตาใช้หัว
เออ
ผมร่วงใช้เบอร์กามอต
ละลาน ไม่ใช่นั่นโฆษณา
อ๋อ
อันนั้นก็โดนด่าเหมือนกันเดี๋ยวค่อยคุยกัน
เอออันนั้นก็โดนด่าเหมือนกัน
เอาเรื่องนักพากย์ก่อนอ่ะพากย์อยู่ปั๊บ
อ่าสมมตินี่ภาคหลักอยู่อย่างนี้
นักพากย์หลักอยู่อ่าเมสซี่นะครับส่ง
อ่ะยิงเข้าสมมติยิงเข้า
ยิงเข้าไปแล้ว
นี่นะครับประตูนี้ของเมสซี่ก็เป็นประตูที่สามสิบหกในฤดูกาลนี้ซึ่งทำให้บาร์ซ่าเนี่ยขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของตาราง
อืม อันนี้คือตัวเสริมเออตัวเสริม
อ่ะตัวเสริมจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้แต่
วันนั้นอ่ะนี่พากย์นะโอเคเมส
สมมตินี่ภาคหลักสมมติจะยิงเข้า
จะเมสซี่กำลังเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงมาแล้วครับเลี้ยงมาแล้วเลี้ยง
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเข้าไปแล้วเลี้ยงไงครับ
เลี้ยง
ยังไงครับไปไหนครับ
อ่ะมึงพูดเลยมึงพูดเลยอ่ะ
เข้าไปแล้วครับ
เออจบอ่ะกูกลับบ้านละ
เอ๊ะโอ้โหไม่ใช่อย่าเพิ่งจังหวะที่ไทย
นึกออกไหมนึกออกไหมคุณผู้ชมนึกออกความแตกต่าง
จริงเหรอ
เออ
ไหมคือตัวเสริมเออจะต้องเป็นอีกแบบคือเสริมหลังจากที่พากย์เสร็จแล้ว
คือจังหวะ ใช่
เออ
ถูก
แต่นี่คือระหว่าง
พาไปด้วยกัน
กูพูดอยู่พากย์ไปด้วยกันเอ
ภาคทับภาคทับอย่างจังหวะที่ไทยได้ประตูที่สองเนี่ยเราจะได้ยินโอ้โหโอ้โหประมาณสามรอบเพราะว่าทั้งสองคนต่างโอ้โห
อ อืม
เขาเล่นใหญ่ไง
ใช่ ไม่หรือว่าเขากำลังร้องเพลงโอ้โหนี่หรือบางกอกชนะอิรักในบ้านอิหร่าน ตรงนี้เราเอาจริงๆพูดในมุมนี้เนี่ยเพราะว่าเป็นประเด็นสังคมเป็นประเด็นที่เกิดในโลกโซเชียลเลยเราเลยหยิบมาพูดแต่เราเข้าใจพี่เขานะ
ใช่ อืม
อืม
เข้าใจในมุมว่าเขาก็อยากจะอวยทีมชาติไทยแต่เอาจริงเอาจริงๆเราเราเป็นคนดูในมุมใหม่
เออ อ่า
หนึ่งเราเชียร์ทีมชาติไทยต่อให้แพ้เราก็เชียร์แต่
อ่า ถูก
อืม
สองเราก็ไม่ได้ต้องการการอวยขนาดนั้นน่ะ
เพราะเรารู้ว่า
เออ
เราเก่งอยู่ในระดับไหน
คือ คนดูก็ดูเป็น
ใช่เออคนดูดูเป็นอย่างตอนแรกก็ต้องยอมรับว่าก็เริ่มแย่จริงๆนะ
เออ อ่าใช่
คิดว่าเหมือนยังไม่วอร์มมาเล่นน่ะอ่ะเราเองเราก็ยังทวิตว่าอ๋อนักบอลเหมือนยังไม่ได้วอร์มลงสนามเพราะเราโดนบุกหนักมาก
อ่า เออ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ใช่แต่สุดท้ายแพ้เราก็เชียร์เออถูกไหมเนี่ยเนี่ยคือเป้าหมายของการเชียร์ของการพากย์นอกจากเรื่องคนพากย์
เออ ถูก เออ
คือเรื่องกรรมการ
ใช่คือเขาเป็นตะวันออกกลางเหมือนกัน
อืม
อืม
วันนั้นเราเจออิรักใช่ไหมมากลายเป็นกาตาร์
เขากลัวระเบิดลงกาตาร์
จะบ้าแล้ว
ไม่ยุ่งแล้ว
ไม่แล้วมันก็เลยมีกระแสในทวิตเตอร์นี่ก็ยังรู้สึกเองบอกว่ากรรมการทำไมเป่าไม่เป่านกหวีดอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันมีข้อความหนึ่งน่ารักมากกรรมการเป่าอะไรอ่ะพี่เดียนกหวีดไม่เป่า
เออ เออเออ แล้วกรรมการเป่าอะไรอ่ะ อะไรอะไร
เป่าอะไรอ่ะ
ท่าเมื่อกี้คืออะไร
ถ้าเมื่อกี้คืออะไรนี่นี่นี่มันมีข้อความน้องตั้ม
ว่า
ตั้มวราวุธเตอร์บอกว่าสงสัยกรรมการจะหานกหวีดไม่เจอกว่าจะเป่าได้อย่าให้เจอนะจะขอตกตกให้นกหวีดติดคอเลยของ
อ่า
ไอไอกลมๆในนกหวีดมันหลุดหายเปล่าพอเป่ามาเลยแบบ
ขึ้น
เดี๋ยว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 นกหวีดสมัยไหนวะเนี่ย นกหวีดเด็กเหรอ
แก้มก็แก้มก็ดูบอลนะน้องแก้มอ่ะ
เออแก้มดูแก้มเชียร์บอลไทยตลอด
ใช่
แก้มทวิตแบบเยอะมาก
ใช่จนแบบเอออยาก unfollow แก้มก่อนแล้วค่อยมา follow
ทำไมครับรำคาญ
พูดเล่นไม่สนุกสนุกสนุก
ทวิตเยอะมาก เยอะมาก ทวิตเยอะมาก ออฟอย่าปาดิอย่าปาเสื้อสิไม่เอาออฟ
ทำไรทำไรทำไร ทำไร ยังไม่ได้ปลาเลย
อ๋อ
ปลาเสร็จไปนานแล้ว
น้องน้อง เนาะ
เอ้ยเธอเธอเพื่อนชอบเราชื่อเพื่อน
ส่งให้ตัวเองด้วยอะ
ตกลงส่งให้ใคร
หล่ออะไรเบอร์นั้นอ่ะ
เบอร์อะไรอ่ะ
ศูนย์แปดห้าสาม
นั่นเบอร์ตัวเองไม่ใช่เบอร์นั้น
อ๋อ
ขอปลาใส่หน่อย
วันนี้ปกติ
คุณน้าสวัสดีครับ
เฮ้ย แฟนมาสวัสดีค่ะแฟนแฟนหนูเอง
เฮ้ยเฮ้ย
ทีมพี่ต้าชื่อทีมอะไรคะเดี๋ยวไม่เลยไงมองมองชื่อทีมพี่ต้านะคะไม่ได้มอง
อะไรครับ เฮ้ย